ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่องสบายสบายนะครับตามใจครูจงรักนะครับวันนี้ อ่าเราจะมาทำนะครับ น้ำยาจับใบนะครับแบบฟรีศูนย์บาทนะครับ จากของดีที่เหลือใช้ในก้นครัวเรานะครับวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับนี่คือ อ่านะครับนี่คือขี้เถ้านะครับนี่ขี้เถ้าจากเตาไฟนะครับ ก็ตีประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับขี้เถ้า ขี้เถ้านี่คืออะไรครับขี้เถ้าก็คือเกิดจากการ เราเผาไหม้นะครับ ไม้นะครับหรือฟืนนะครับจนกลายเป็นสีเนี้ยสีเทาๆนะครับ จริงๆแล้วขี้เถ้านี่คืออะไรนะครับจริงๆแล้วก็คือ อ่าเป็นธาตุหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ อยู่ในพืช และพืชต้องการใช้นะครับเวลาเราเผาเสร็จขี้เถ้าตัวนี้ก็คือโพแทสเซียมนะครับหรือตัวสุดท้ายของกลุ่มปุ๋ยที่มีความสำคัญก็คือ มีตัว N ตัว P ตัวนี้ก็คือ ตัว K นะครับคือโพแทสเซียม โพแทสเซียมนี่ก็คืออ่า เป็นปุ๋ยนะครับที่ให้ความหวานนะครับ ความหวานกับพืชนะครับ กระตุ้นอ่ารากกระตุ้นดอกนะครับทำให้พืชอ่าเกิดอ่าความหวานถ้าเป็นพวกที่เป็นหัวนะครับ อ่ากระตุ้นรากกระตุ้นยอดดอกยอดใบได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ แต่คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อ เมื่อเราเอามาละลายน้ำนะครับมันจะตัวนี้นะครับมีฤทธิ์มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ มีฤทธิ์เป็นด่าง เหมือนเหมือนกับ น้ำยาล้างจานเรานะครับตัวนี้ คนโบราณนะครับ เอาขี้เถ้านะครับตัวนี้ ขี้เถ้าตัวนี้นะครับ เอามาทำน้ำยาล้างจาน ผมก็เลยคิดว่า เราจะมาแทน สารจับใบได้เพราะว่าปกติเราใช้ น้ำยาล้างจานแทนสารจับใบนะครับเพราะนั้นตัวนี้ เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เกิดขึ้นและก็ไม่มีราคา ค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องซื้อนะครับเราทำขึ้นเองเพราะฉะนั้นศูนย์บาทนะครับ คุณสมบัติมันเมื่อละลายน้ำเสร็จนะครับ มันก็จะมีฤทธิ์เป็น ก็เรียกว่าเป็นเบสนะครับเป็นเบสอยู่ค่ามันประมาณ แปด แปดขึ้นนะครับ แปด เก้านะครับเขาเรียกว่าเป็นเบสนะครับถ้าค่ากลางค่า พี เอช กลางก็คือเจ็ดนะครับต่ำกว่าเจ็ดนะครับก็จะเป็นหกนี่ลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรดนะครับแต่ถ้าแปด เก้า สิบอย่างเงี้ยเป็นเบสนะครับนะเพราะคุณสมบัติมันเบสเบสก็คือความเค็ม นะครับส่วนกรด ก็จะเป็นรสเปรี้ยวนะครับอันนี้ขี้เถ้าหนึ่งกิโลนะครับที่ผมมาทำอ่าอันนี้ขี้เถ้าหนึ่งกิโล นะครับเอาง่ายๆนะครับผม เอาแบบง่ายเลยนะครับ ขี้เถ้าหนึ่งกิโลน้ำ ผมก็เทลงเลยนะครับนี่ ไม่ต้องไปกวนมันอะไรนะครับน้ำก็ประมาณห้าลิตรนะครับผม เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับนี่คือ สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ เวลาเรานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ อ่า ลองกวนๆสักหน่อย อ่า มันก็จะมี มันไม่ละลายนะครับขี้เถ้า เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย สักสามวันสี่วันนะครับค่อยมาช้อนสิ่งที่มัน อ่าลอยน้ำอยู่อ่า เนี่ยพอพอทำไว้นะครับสักสามสี่วันนะครับก็จะเป็นแบบเนี้ย นะครับเป็นแบบเนี้ย ก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะครับ เราก็จะกรองเอาเฉพาะนะครับ กรองเอาเฉพาะน้ำใสๆตัวนี้นะครับมาใช้วิธีการ วิธีการนะครับ วิธีการก็มีผ้าขาว นะครับผ้าขาว แค่นั้นเองนะครับง่ายๆเราก็ตักเอาน้ำใสๆมันนี่แหละครับ อ่า กรองเอานะครับ เอาแต่น้ำใสๆมันนะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับนี่เอาปล่อยไว้ สามสี่ วันก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยง่ายมากนะครับ น้ำยาจับใบศูนย์บาท นะแถม ได้สิ่งดีๆตามมาก็คือ อ่าเป็นปุ๋ย นะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับตัวเนี้ย ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับนี่ อ่า ปุ๋ยโพแทสเซียมชั้นดีเลยนะครับตัวเนี้ย สะอาดปลอดภัยนะครับ เป็นเคมี ไม่ใช่เคมีนะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้น้ำใสๆแล้วนะครับผมกรองใส่เหยือกนะครับ อ่าผมก็จะทำเก็บไว้นะครับ ทำเก็บไว้ อ่านะครับนี่ทำเก็บไว้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่ น้ำยาจับใบชั้นดีนะครับศูนย์บาทด้วยนะครับไม่ต้อง จ่ายเพิ่มนะครับ แถมเป็นปุ๋ย ใช้ปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วง ผมก็จะเก็บไว้ในขวด เวลาใช้นะครับก็ใช้อัตรา หนึ่งแก้วต่อน้ำสิบห้าซีซีนะครับ อ่า เรียบร้อยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนี่คือ นี่คือ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยโพแทส โพแทสเซียมชั้นดี แถมเป็นน้ำยาจับใบด้วยนะครับ นี่สูตรครูจงรักนะครับผมอัน สนใจนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องสบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและก็ รวมทั้งติดตามด้วยก็เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง ครูจงรักนะครับ ที่ช่องว่าสบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ เราจะทำ ทุเรียนแบบ เคมีอินทรีย์นะครับ ที่ปลอดสารพิษนะครับ จะพยายามนะครับนำเสนอสิ่งดีๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ